โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต สำหรับโครงการที่ดินจัดล็อกนะครับ บ้านโครงการแม่พ่องนะ ตอนนี้เหลือ4แปลงสุดท้าย นะ นี่เลย เดี๋ยวมีบ้านขึ้นด้วยนะครับ นี่ ที่เราบอกว่ามาอัปเดตนะครับ ทีมงานช่างกำลังดำเนินการทำกำแพงกันดินนะให้แล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ มาเลยครับ เริ่มต้นเพียง 500,000 บาทนะ แปลงนี้นะครับ เหลือ4แปลงสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆ นี่เลย อยู่ชุมชนบ้านแม่พ่องนะครับ ไม่ไกลจากโลตัสนะครับ จากโลตัสประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ นี่เรามีแนวกำแพงกันดินให้ด้วย ราคาเริ่มต้นเพียง 500,000 บาทนะสำหรับแปลงนี้ แนวกำแพงกันดินสวยๆ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ตัวเมืองอุตรดิตถ์ ถนนกว้าง 5 เมตรนะครับ นี่ อันนี้เป็นที่เราแบ่งแนวถนนไว้ให้นะ นี่เลยถนนกว้าง 5 เมตร นะครับ ตอนนี้ก็ทำแนวกันดินทีมช่างเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจจับจองโทรมาเลยครับ 089-215-0222 055-441-456 ครับ จองก่อนได้ก่อนเลือกก่อนนะครับ